โอเค ข้อที่ 3 นะคะ น้องเขียวก้อนนี้ค่ะ ต้องไม่เท่ากับ 0 พอเรายกกำลังสองทั้งสองข้างใช่ปะ มันก็จะหายไปได้ก้อนนี้ออกมา แล้วก็ย้ายข้างย้ายข้างนะคะ จนกระทั่งเราได้ก้อนนี้ออกมา ก็คือ x เนี่ยต้องไม่เท่ากับ บวกรูท7กับลบ รูท7ประมาณนี้ อันนี้คือโดเมนนะคะ ตอบแบบนี้ได้เลย คือ x เนี่ยมีค่ามากกว่าลบรูท7ค่ะ แต่ว่าน้อยกว่ารูท7นะคะ ส่วน range นะ ก็คือตรงเนี้ย x กำลังสอง เท่ากับ 0 คือค่าที่น้อยที่สุดที่สามารถเป็นไปได้ นะคะ เราใช้ค่าที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้เนาะ พอเราแสดงวิธีทำออกมา มันก็เลยได้เป็นลบ3ส่วนรูท7น้อยสุด ตอนนี้ โอเค เพราะฉะนั้น range ก็เลยตอบลบตีนะคะ ไปจนถึงลบ3ส่วนรูท7ค่ะ เดี๋ยวขอข้อ4ต่อไปเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ ก็คือ y เท่ากับ รูท4ลบ x กำลังสอง ซึ่งข้างในเนี้ยค่ะ เขามีเงื่อนไขอยู่แล้ว เวลาอยู่ใต้ square root เนี่ย มันต้องมากกว่าหรือว่าเท่ากับ0เท่านั้นนะคะ พอแยกได้อะ เขาก็เลยแยกได้แบบนี้ ก็คือได้ x น้อยกว่าเท่ากับ2 กับ x น้อยกว่าเท่ากับลบ2 โดเมนก็เลยอยู่ในช่วงนี้ค่ะ คืออยู่ระหว่างลบ2ถึง2 ทีนี้ เวลาหา range นะคะ เราก็ตามโจทย์เนาะ y กำลังสอง เราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างก่อน ซึ่งเราก็เลยได้มาเป็น y กำลังสองเท่ากับ4ลบ x กำลังสอง ทีนี้ เราก็ x กำลังสอง x กำลังสองเท่ากับ4ลบ y กำลังสอง โอเค แน่นอนว่าก้อนนี้มันต้องมากกว่าเท่ากับ0แน่นอน เพราะมันมีค่าเท่ากับ x กำลังสอง ซึ่งยกกำลังสองน้อยสุดคือ0นะคะ ที่เหลือก็คือมากกว่าไปเลย ต่อให้ติดลบมันยกกำลังสองก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เราก็เลยเขียนว่า4ลบ y กำลังสองมากกว่าเท่ากับ0ทีนี้พอเราย้ายสลับอะค่ะ กลายเป็น ลบ y กำลังสองบวก4มากกว่าเท่ากับ0เราก็เอาลบคูณเข้าได้ y กำลังสองลบ4น้อยกว่าเท่ากับ0เพราะว่าเราจะได้แยกเป็น2เล็บได้นะคะ ซึ่งเราแยกจากสูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ก็ได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะ โอเค ไปต่อนะคะ ข้อ 5 เดี๋ยวอีกคลิปนึงแล้วกันอันนี้